พี่น้อง วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาชม ช้างใหญ่เมืองชัยภูมิครับ นี่ครับชอช้างมิวสิกเมืองชัยภูมิครับ
รถแห่มาจอบเบิ่งรถแห่
ลูกพี่พาพามาจอบบังรถแห่ท่านแจ้งรถแห่ผู้ใดผู้ใดท่านมา
ได้ยินได้เสียง
ได้ยินเสียงท่าน จอบเบิ่งก่อนนะท่านมานี่ครับ ระยะ ระยะหวังผลเนาะระยะเนี่ยเนาะ ได้ไหม
ไกลกว่านี้
อย่าว่าไก่เขา ว่าไก่ไม่ได้เขาจะว่าเขาคุยอีก
เนี่ยก็เจ็บ
<laughs> เมื่อนี้
ได้เห็นหนึ่งห้าเมตรห้าสิบเมตรได้กี่สองก็ได้ไกลไปเลย
อืม นี่ครับระยะ ระยะหวังผลในงานประชัน แบบไหนระยะเนี่ย รถกำลังแห่มาครับ พาชมบรรยากาศชอช้างมิวสิกเมืองชัยภูมิ กับพ่อแม่พี่น้องบ้าน โนนสำราญครับตำบลโนนสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับชอช้างมิวสิก หน่วยที่สองน้องชบาแก้วครับ พูดหมดรถอะ
เอาใจเมียทั่วไปแล้วพอดีเอาใจวัยรุ่นเข้ามาดีนะ
เสียบไหลครับเสียบไหล
โอเคจ้ะ โอ้ยที่มันอยากรอมันทางป่าป่ายานามันเกยกันเรือเพื่อนจากคุกกี้ท้าอ้อยชื่อตามเพื่อนโอ้ยเพียงกำเนิดขึ้นแช่เรือสีว่ารุ่นรอไฟยังทำไมสอบใหญ่ยัง
เดี๋ยวรถก็เข้ามาเลยครับ
มอเตอร์ไซค์ เรือแต่เรียเปียเมียต้องชัวเปียเมียต้องเชียร์
ให้ฟังระยะ
เรียเดินเรียต้องตายใส่กลองลักยกมันคงเกทาป่าบอเพื่อ
เรื่อยๆครับ เจ้าใส่ดอกหอนเนี่ย จะไปใส่เองหอนดังดีปะเนี่ย
โอ้ยจะไปว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันจะเหม็นคิวอีก
บ่เฮาแม่เฮาแม่
เอามาใส่มาใส่กัน
ครับครับครับ โอ้เสียบหลายครับเสียบหลายพี่น้อง คนชิงลูกยับยับเสียบหลาย
สองร้อยบาทสองร้อยบาท ป่าบอเพื่อสนาตามกลาทางเขาอย่าสอบปัญญา แสดงเรื่องแสดงเขา กับกับปากกาเฮ้ยมาเลยเฮ้ยมาเลยอ่ะอาจจะเติมแดงแกคือสักทิศบอกยาเสพติดอ้อยเชื่อทาเจียกฎหมายตามจับเรียกโดนเรียนระวังอ่อนเพลียต้องใส่ต้องลองกับเราวิ่งวอนไปรถนมสาว
แห่งไก่แห่งชักครับ
ชอบดมกาวมอเลยเถิดปอง มอเลยกีฬาหรือพัฒนากระนองจ้อง มีความชอบต้องลองต้องใส่
เยอะไหม ชุดชอบ รอบนี้เอาใจวัยรุ่นด้วยนะครับ
ใช่จ้ะ
โยกย้ายสะโพกในรอบนี้นะ
สาวแหล่รอดจะโคเด้อให้โอกาสสาวเขามาเด้อ
ค่ะขอจะข้าวด้วยคุณแม่คนสวย คุณนวลคุณนวล
จ้า
อยากกินอย่างช่วงไหนอยากกินอีหยัง
ช่วงนี้มันร้อนนะอยากกินขนมครก
โอ้มีหรือเปล่าขนมครก
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไหนลองถามเขาดูก่อนนะ
ยาวไป ไม่
อยากกินขนมครกที่จังแต่ตังไม่มีสงสัยส่ง
อ่าฮะ
อยากกินมันมาตั้งนานขนมครกมาลานเหยกินตลอด
เยี่ยมเยี่ยม
ตังมาได้ทันทีวันนี้คืนนี้ไม่เคยจะหมดคุณว่าจะมาอย่างนี้วันนี้ซารีขนมครกมันมา
จัดไป มันบอกกันจะโทษทีขายนี้ขายนี้นะครับคนสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวพระจะฟรีนะครับคนสวย
เดี๋ยวพาฟังด้านหน้าด้านหลังครับ
อ่าฮะ
ไส้ไหนล่ะไส้ตันเล็กใส่พูใส่ผักจากหนักคนสวยอมวยนะไม่กินผักมาบอกเดี๋ยวตักผักทิ้งนะหมวยมันบอกจะโทษทีขายดีนะคนสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถวฟรีนะคนสวยไส้ไหนล่ะไส้ทะลักอ่ะจัดหนักจากคนสวยอมวยนะไม่กินผัก
มือมิกในกระแสครับมือมิกในกระแส จัดหนักจัดเต็มครับ อ่ะ หูเน่า <laughs>
ตักผักทิ้งนะอมวยอ่ะ
พี่ชายอยากกินนมครกหอมแบบสดๆถ้ามันยังดีอ่ะ
โอ้
ย่อย่อย่อ
ไม่ตอบที่หัวเราถึงไม่ถั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงบ้านที่ให้แต่ว่าคนผู้ชายตอบมาทันที
ว่าไง
นมครกมันไม่ต้องบอกให้มันหอมไม่ใช่เหรอชี
มันบอกกันจะโทษที่ขายที่ขายดีนะคะคนสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าจะฟรีนะคะคนสวยไส้ไหนละไส้ทะลักใส่พูใส่ผักจากหนักคนสวย
อ่ะฮะ อย่า
โอ้
เอาหมวยเราไม่กินผักว่าบอกเดี๋ยวตักผักทิ้งนะหมวยมันบอกจะโทษทีขายดีนะคนสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถมฟรีนะคนสวยไส้ไหนละไส้
อย่า
อา
ทะลักอ่ะจัดหนักจากคนสวยเอาหมวยนะไม่กินผักอ่ะตักผักทิ้งนะเอาหมวยอ่ะ
อ่ะฮะ อาหมวยไม่อยากกินผักเลยตอนนี้
ช่วงนี้หมวยกินอะไรจ้าหมวย
ช่วงนี้หมายดื่ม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 น้ำท่อมค่ะ
หูเน่าเวิร์ดหูเน่าเวิร์ด
ว้ายน้ำทองก็มา
โอเคจ้ะ
ยอ
อยากกินนมข้าวที่จังแต่ตังไม่มีสงสัยจะออกอยากกินมันมาตั้งนานนมข้าวโบราณหอยกินตลอด
ชุดชา จัดไป
เก็บตังมาได้สักทีวันนี้คืนดีไม่เคยจะหมด
ว่าไง
คุณว่าต่อมาอย่างนี้วันนี้ซอพี่นมข้าวมัน
มันบอกแล้วจะทุกที่ขายที่ขายดีนะครับคนสวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าจะฟรีนะครับคนสวยใส่ไหนละใส่ทะลักใส่ปูใส่ผักจากหนักคนสวยอมวยนะไม่กินผักว่าบอกเดี๋ยวตักผักชิ้นน้ำมวยมันบอกจะทุกทีขายดีนะคน
อ่ะฮะ อย่า อย่า
ข้างก็มาเลย
สวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถมฟรีนะคนสวย
ข้างยังมาเลย
อย่า
ใส่ไหนละใส่ทะลักอ่ะจัดหนักจากคนสวยเอามวยนะไม่กินผักอ่ะตักผักชิ้นนะเอามวยอ่ะ
พี่ชายอยากกินนมข้าวแบบสดๆถ้ามันยังดีอ่ะไม่ตอบที่หัวเราถึงที่หัวมาได้ก็ดี
ยอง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  ยองไหม
กลับมาถึงบ้านที่ให้แต่ว่าคนผู้ชายตอบมาทันทีแต่เพราะมันไม่ต้องบอกนี่มันหอมไม่ใช่เหรอชี
ว่าไง มันจะทุกที่ขายที่ขายดีนะคนสวย
ได้เลย
มาใหม่อีกทีเดี๋ยวพักจะมีนะคนสวยใส่นะใส่นะใส่ใส่ใส่ตักตักคนสวยเอาหน่อยนะไม่กินผักบ้างหรอกแต่ตักที่น้ำหวยมันบอกจากลูกเมียขายดีนะคนสวยลูกมาใหม่อีกทีจะมีนะคนสวยใส่นะใส่ทะลักจะตักแต่ว่าสวยเอาหน่อยนะไม่กินผักจังหวัดนี้นะเอาหน่อยอ่ะ
อาหมวยไม่ชอบกินผักเลยจ้ะ
จ้า
เซฮัลโหลด้วยนะคะ
จ้า
ซื้อหล่อหน่อย
สวัสดีพี่พรด้วยนะครับสวัสดี
นี่กันมันยาว ธรรมดา
ยาวไปยาวไปยาวไป
ของผมมีจัดเนาะ ของผมมีจัด
ว่าไงว่าไง
เราผมจะไปเล่นจากกลางกันเสียงเพราะตอนเนี้ย
เราสุดร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วชนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
อยู่ในกราฟอ่ะ เสียงกลางมันน่ะ มัน เสียงกลางมันค่อยก็เบียดตัว
เราสุดร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วชนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
สามทีบี เพราะว่าผมบอกใส่ไว้พอดีแหละบอกขอมาดังแง่งพด เดี๋ยวยอมเราไปเดี๋ยวน้อยนึงเราฟังไงนะนะ
เราสุดร้ายน้องอย่าท้อนะน้อง
ข้างหน้าเลยข้างหลัง
ขนาดขนาดข้างหลังพอดีแล้ว
ต้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาก่อนอย่าไปท้อนะน้องอย่าไปกลัวนะน้องรู้จักสองใจแต่พี่ไม่มีแต่หาสอง
พอสาใจครับ
พี่พอไหวไอ้น้องนี่ก็หน้าตาดีขอช้ำพี่ไม่
ให้เลขเสียงกลางกันนวลมาท่านว่า
พี่รอจะอยู่ดีๆแล้วหันมาอีกทีพี่
หมูเนาเบอร์ครับ
พี่ขาแล้วมาส่งหนูที่ใส่กันไปคุณที่จัดไปจัดไป
เก็บบรรยากาศครับ ข้างหลังครับจอช้างมิวสิก
หนูมีผัวพี่มีแผลอยากสำเร็จโอ้เธอและตัวสินะ สับผู้รู้แฮชแท็กโชว์ไม่ดีฮะแล้วมันยุบชาน่าจะเกิดวันศุกร์ไม่เป็นใครหัวใจน้องคือแต่ท้องหอยแม่เธอกับบ้านนะมันไม่เอวเธอไม่เธออ้อยเธอไม่เธอมากับหัวเธอพี่ช้ำรู้มึงใส่แค่ตบมันร้ายแต่รูปร่างพี่สบายเชียวขอสัมผัสสักทีแล้วพรุ่งนี้ผมตั้งใจเรียนเอาลิ้นรูปล้อเอาไปนำสัมผัส
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด ตอบได้ครับเดี๋ยวว่าสุดยอดครับ
จ้องมองในภาพเธออันทุกของเธอเด้งเด้งออกเด้ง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 สอนเธอเธอเนี่ยภาพภาษาแล้วคุณได้กลับมาเล่นเล่นฉันจะไหวให้ตอบโอเคนะไปต้องกันดีห้องเธอจะเอาเฮียเอาเป็นว่าเธอรอสักไปพอดีว่าพอดีขึ้นเรื่องเราขอเคลียร์วันนี้มาดีแต่หัวใจพักผ่อนจัดไปได้เสียย้ายเสียเอาเราไม่ได้ไปให้ต้นทำพอนึกขึ้นได้เอาเชิดเราสุดมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วชุดไม่ไหวพี่พี่ไปส่งได้ไหมเราสุดมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วชุดไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม
ดังครับดังนี้ครับ เอาคลิปนี้เอาสักทีก่อนครับเดี๋ยว เร่งเสียงกลางแล้วเดี๋ยวไปฟังหน้างานอีกทีครับ
เดี๋ยวพี่ไปส่งหน้าวัดนะจ๊ะ
เดี๋ยวไทยบรรยากาศให้ฟังครับ
ขอบคุณครับ